สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ เช้านี้เราก็ลงมาทานอาหารเช้าเตรียมตัวจะออกไปเที่ยวกันค่ะ เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะบินกลับญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยเรายังว่างอยู่ก็เลยหาสถานที่เที่ยวไว้หนึ่งที่ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จเราก็จะไปกันค่ะ สำหรับเช้านี้เราก็เลือกทานอาหารฝั่งอาหารญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะคะ นี่ตอนเช้าๆก็มีกาแฟด้วยสามารถสั่งได้นะคะ แล้วก็เซตอาหารของพวกเราก็จะเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าทางฝั่ง International ก็จะหลากหลายกว่านะคะ นี่พอทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็นั่งรถตุกๆจากหน้าโรงแรมนะคะ ก็ให้พนักงานที่โรงแรมเขาเรียกให้ แล้วก็แบบต่อรองราคาให้เรียบร้อยนะคะ โดยจากโรงแรมถึงสถานที่ที่เราจะไปเที่ยวเนี่ยก็คือประมาณ 14 กิโล แต่ถ้าเราเรียกเองเนี่ยก็จะได้ตุกๆที่เอาพวกเราไปส่งที่ท่าเรือ แล้วก็จะต้องนั่งเรือแล้วก็ไปที่วัดเองนะคะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยอยากจะนั่งรถตุกๆกันยาวๆ ไม่อยากขึ้นรถลงเรือต่อเรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยให้พนักงานเขาตกลงราคาให้นะคะ สถานที่ที่พวกเราจะไปวันนี้ก็คือวัดปากน้ำที่ภาษีเจริญค่ะ พนักงานที่โรงแรมเขาเป็นคนแนะนำนะคะ บอกว่านักท่องเที่ยวคนญี่ปุ่นเนี่ยชอบไปวัดนี้มาก แล้วแม่เคจิก็นึกขึ้นได้ว่าวัดนี้เคยออกทีวีญี่ปุ่นด้วย ดาราญี่ปุ่นก็เคยมานะคะ แล้วแม่เคจิก็จำได้ว่าเป็นวัดที่สวยมากนะคะ ก็เลยอยากจะมาด้วยตัวเองสักครั้ง วันนี้พวกเราก็นี่มาถึงวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่บริเวณด้านหน้าพระมหาเจดีย์มหาราชมงคลค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะคะ แม่เคจิเคยเห็นในทีวีสวยมาก วันนี้เราได้มาชมของจริงกันแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ มีป้ายเขียนว่าให้ถอดรองเท้าชั้น2 แต่ว่ามีชั้นรองเท้าอยู่ตรงนี้ แม่เคจิก็ไม่แน่ใจก็เลยพาเคจิกับป๊าป๊าถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะคะ วันที่เรามาวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนเลยค่ะ ร้อนกว่าทุกๆวันที่เราเที่ยวกรุงเทพนะคะ เคจิก็โอดโอยในการเดินขึ้นด้านบนนิดนึงค่ะ เพราะว่าพื้นร้อนมาก นี่แล้วก็วิ่งขึ้นมาเลยนะคะ ซึ่งจุดนี้น่าจะเป็นชั้น2นะคะ ซึ่งแต่ละชั้นเขาก็จะมีพิพิธภัณฑ์ให้เราเดินชมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ว่าไฮไลท์จะอยู่ที่ชั้น4นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ไปด้านบนกันค่ะ บริเวณชั้น4ก็สามารถเดินออกมาชมวิวบริเวณระเบียงได้ด้วยนะคะ มีระเบียงกว้างมาก สามารถเดินออกมาถ่ายรูปแล้วก็ชมวิวริมแม่น้ำได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆกันนะคะ ตอนนี้พวกเราก็ออกมาจากวัดแล้วนะคะ เราก็เดินข้ามสะพานบริเวณหน้าวัดออกไปหาเรือนั่งกันค่ะ ก็เห็นว่ามีเรือด้วยนะคะ ก็เดินสุ่มๆมาค่ะ ก็เจอน้องผู้ชายอยู่คนนึงเขานั่งเรียกลูกค้าอยู่นะคะ แม่เคจิก็เข้าไปถามว่าสามารถไปส่งที่ไหนได้บ้างนะคะ ใจจริงเนี่ยก็อยากจะให้ไปส่งที่สถานีรถไฟฟ้าใกล้ๆแถวๆนี้ค่ะ แต่น้องก็แนะนำว่านี่สามารถที่จะแล่นเรือผ่านบริเวณด้านหน้าวัดแล้วก็ถ่ายรูปชมพระใหญ่ได้ด้วยนะคะ แม่เคจิก็ตามใจเจ้าถิ่นเลยค่ะ น้องๆเขาก็พามานะคะ ได้วิวที่สวยมากๆ แล้วก็ถูกใจเคจิแล้วก็ป๊าป๊ามากๆเลยค่ะ
こっちも吹いて。
หลังจากเราชมวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้น้องๆไปส่งที่สถานีรถไฟ MRT บางไผ่ค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดแห่งนี้นะคะ ซึ่งวัดนี้ก็จะอยู่ใกล้กับ2สถานีรถไฟฟ้านะคะ แม่เคจิก็จำไม่ได้ว่าอีกอันนึงคือสถานีไหน แต่น้องๆบอกว่าตรงนี้ก็ไปได้นะคะ เราก็เลยขึ้นที่สถานี MRT บางไผ่ ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้นั่งรถไฟฟ้าจากสถานีบางไผ่นะคะ ก็ขอดูเส้นทางนิดนึงว่าเราจะไปไหนกันได้บ้าง เพราะว่าตอนนี้ก็ผ่านมาแค่ครึ่งวันเองค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ ก็ดูแผนที่แล้วน่าจะไปแวะที่สถานีสนามชัย แล้วก็เดินไปทานอาหาร ร้านโปรดของพวกเราก็คือร้านชมอรุณก่อนกลับนะคะ การเที่ยววันกลับนี่เป็นอะไรที่ใจหายมากๆเลยค่ะ ไม่เหมือนวันแรกที่เรามานะคะ ความสนุกยังรออีกตั้งเยอะ แต่ว่าตอนนี้ความสนุกของเรากำลังจะหมดลงนะคะ ก็จะต้องกลับญี่ปุ่นไปใช้ชีวิตตามปกติ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเที่ยวใหม่นะคะ พอมาถึงสถานีสนามชัยปุ๊บเคจิก็นึกขึ้นได้ทันทีว่าอยู่ติดกับมิวเซียมสยาม เคจิก็อยากจะไปเที่ยวอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าวันนี้พวกเราต้องกลับแล้วนะคะ เวลามีไม่มากพอ พวกเราก็เลย ไม่ได้แวะนะคะ ก็เดินตรงไปทานข้าวเลย แล้วก็เดี๋ยวกลับไปโรงแรมเตรียมของ เตรียมบินกลับแล้วล่ะค่ะ นี่เคจิก็จะเลี้ยวนะคะ อยากจะเลี้ยวไปมิวเซียมสยาม แต่ว่า เวลากระชั้นชิดจริงๆ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยไปกันใหม่ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ วันนี้ลมค่อนข้างแรง เนี่ยค่ะ เหมือนฝนจะตกด้วยนะคะ พวกเราก็นั่งรอทานอาหาร เดี๋ยวทานเสร็จก็จะกลับไปพักผ่อนเตรียมของเตรียมบินกลับกันแล้วล่ะค่ะ สำหรับทริปนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเคจิไม่มีอาการป่วย หรือว่ามีอาการปวดท้องท้องเสียอาเจียน หรือว่ามีไข้ใดๆนะคะ ปลอดภัยตลอดทั้งทริป ก็คือแม่กับป๊าป๊านี่โล่งอกโล่งใจมากๆนะคะ ตอนมาเราก็ทำประกันการเดินทางมาเรียบร้อยนะคะ เราทำมาเพื่อความอุ่นใจค่ะ แต่ว่าไม่ได้ใช้เนี่ยดีที่สุดแล้วนะคะ มองวิวแล้วก็ใจหายค่ะ ยังไม่อยากกลับนะคะ แต่เราก็ต้องกลับไปทำหน้าที่ของพวกเรานะคะ เดี๋ยวเคจิปิดเทอมนะคะ ครั้งหน้าก็ค่อยมาเที่ยวใหม่ค่ะ วันนี้เราก็บินไฟล์ดึกนะคะ บินประมาณ 5 ทุ่มนะคะ เคจิก็รู้สึกง่วงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นเครื่องก็จะได้นอนยาวๆจนถึงญี่ปุ่นเลยละค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้เคจิก็ยังไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ยังเป็นวันหยุดอยู่ เขาก็มีเวลาพักอยู่1วัน นี่พวกเราก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะ จะบอกว่าเมื่อกี้เซอร์ไพรส์มากนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนะคะ เป็นพี่ผู้หญิง เขาตรวจหนังสือเดินทางของเคจิ แล้วก็ยื่นคืนให้แม่เคจินะคะ แล้วบอกว่าติดตามช่องของเคจิอยู่ แล้วก็รอชมคลิปเที่ยวไทยครั้งนี้ด้วยนะคะ แม่เคจิทั้งตกใจแล้วก็ปลื้มใจค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปส่งท้ายการเที่ยวไทยของเราแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็จะเป็นคลิปที่เราเที่ยวกันในญี่ปุ่นแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่เคจิขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจแม่เคจินะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ